อาเขียวเข้มที่ทอดยาวสุดสายตารอบนี้คือการโจมตีครั้งที่ 3 ภารกิจที่ถูกย้ำซ้ำเพื่อให้แน่ใจว่าฐานกำลังรบของศัตรูถูกกดดันจนไม่สามารถโต้กลับได้ เสียงคลื่นอากาศจากความเร็วเหนือเสียงกรีดผ่านหูของทหารที่อยู่เบื้องล่าง ราวกับเสียงเตือนว่าหายนะกำลังมาเยือน ฝูงบิน F-16 ไทยเคลื่อนตัวเป็นรูปแบบที่แน่นอนราวกับถูกฝึกซ้ำมาหลายพันรอบ นักบินทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือทำลายศูนย์บัญชาการและคลังยุทธปัจจัยของฝ่ายตรงข้าม ขณะที่แดดบ่ายแผดเผาพื้นดินให้ร้อนระอุ เส้นทางบินต่ำเหนือยอดไม้เผยให้เห็นเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนผ่านอย่างรวดเร็ว เสียงหวีดของจรวดนำวิถีถูกปล่อยออกไปในเสี้ยววินาทีที่สายตาแทบตามไม่ทัน แรงระเบิดสั่นสะเทือนพื้นดินเสาก่อควันสีดำพวยพุ่งขึ้นจากเป้าหมายที่ถูกโจมตี บ้านเรือนที่ถูกใช้เป็นแนวป้องกันแตกกระจาย เศษไม้เศษอิฐและเศษคอนกรีตปลิวว่อนกลางอากาศ แรงสะเทือนกระทบถึงระยะหลายกิโลเมตร เสียงสะท้อนของระเบิดก้องกังวานไปทั่วป่าเขา การโจมตีรอบนี้แตกต่างจากสองครั้งก่อนหน้า มันเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าฝ่ายไทยต้องการปิดฉากการรุกให้เด็ดขาด ขณะเดียวกันเสียงปืนต่อสู้อากาศยานของศัตรูก็ดังขึ้นเป็นระยะ กระสุนหลายนัดพุ่งเฉียดผ่านท้องฟ้า ทว่าฝูงบิน F-16 ที่มีความคล่องตัวสูงกลับหลบหลีกได้อย่างเหนือชั้น นักบินใช้ประสบการณ์และการฝึกฝนเข้าขั้นสมบูรณ์แบบ เลี้ยวหลบด้วยความเร็วสูงพลิกตัวขึ้นฟ้าแล้วกลับหัวดิ่งลงโจมตีอีกครั้ง เส้นแสงไฟจากจรวดอีกลูกพุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมาย ก่อเกิดระเบิดลูกใหม่ที่สว่างวาบราวกับฟ้าแลบ เสียงโห่ร้องของทหารฝ่ายศัตรูดังแว่วมา แต่ก็ถูกกลบด้วยเสียงคำรามของระเบิดที่ตามมาอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายป้องกันแทบไม่มีโอกาสโต้กลับ สัญญาณการสื่อสารของพวกเขาถูกรบกวน คลังเสบียงที่ถูกซ่อนไว้ใต้โกดังไม้พังทลายลงภายในเสี้ยววินาที หลังคาโกดังถูกยกขึ้นด้วยแรงระเบิด เศษไฟลุกวาบและลามไปทั่วบริเวณอย่างรวดเร็ว กลายเป็นทะเลเพลิงที่ไม่มีทางควบคุม บนท้องฟ้าฝูงบิน F-16 ยังคงวนเวียนราวกับฝูงอินทรีกำลังตามไล่เหยื่อ พวกเขาไม่ได้เพียงแค่โจมตีแต่กำลังส่งสารเชิงยุทธศาสตร์ว่าใครกันแน่ที่ครองอำนาจเหนือสนามรบ นักบินรายงานกลับฐานแม่ด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ทุกการยิงทุกการโจมตีล้วนทำไปตามแผนที่ถูกวางไว้อย่างรัดกุม ไม่มีช่องโหว่ให้ศัตรูหายใจ แต่ในความเงียบที่ตามมาหลังเสียงระเบิด ทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด การโจมตีรอบสามอาจเป็นเพียงการปูทางไปสู่การปะทะครั้งใหม่ที่ใหญ่กว่า ศัตรูอาจกำลังรวบรวมกำลังเสริมอยู่ที่อีกฟากหนึ่งของป่า ทหารภาคพื้นดินยังคงเคลื่อนพลเข้าประจำการอย่างรอบคอบ ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความระแวดระวังเพราะไม่รู้ว่าในพุ่มไม้หนาทึบอาจซ่อนภัยคุกคามอะไรเอาไว้ ภาพของควันไฟที่ยังคงลอยกรุ่นอยู่เบื้องหลังเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งชัยชนะชั่วคราว แต่ขณะเดียวกันก็เป็นการย้ำเตือนว่าความขัดแย้งยังไม่จบ ความเข้มข้นของภารกิจครั้งนี้ทำให้ทั่วทั้งแนวรบเต็มไปด้วยแรงกดดัน ทุกฝ่ายต่างรอคอยว่าจะมีการเคลื่อนไหวอะไรต่อไป ในห้องบัญชาการที่อยู่ห่างออกไป เจ้าหน้าที่กำลังเฝ้าจับตาจอเรดาร์ เครื่องหมายของฝูงบินค่อยๆ เคลื่อนออกจากพื้นที่โจมตีเสียงรายงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายถูกทำลายเรียบร้อย คำพูดสั้นๆ แต่หนักแน่นนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความโล่งใจชั่วขณะ ทว่าไม่มีใครกล้าฉลองเพราะพวกเขารู้ดีว่าศัตรูยังไม่หมดกำลัง ขณะที่กล้องยังคงจับภาพควันไฟที่คละคลุ้ง ท้องฟ้ายังคงสะท้อนเงาดำของเครื่องบินที่บินกลับฐานอย่างเป็นระเบียบ เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับท้องฟ้าที่กลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง เหลือไว้เพียงเสียงไฟลุกไหม้และเสียงไม้ถล่มที่ดังเป็นระยะระยะในพื้นที่ที่ถูกโจมตี นี่คือรอบที่ 3 รอบที่ทุกการโจมตีชัดเจนและหนักหน่วงยิ่งกว่าที่ผ่านมา แอลมันอาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่กำลังจะตามมา ในขณะที่ฝูงบิน F-16 ไทยทยอยกลับเข้าสู่เส้นทางปลอดภัย เสียงวิทยุสื่อสารยังคงดังขึ้นเป็นระยะ นักบินทุกนายรายงานความสำเร็จขององค์การโจมตี เป้าหมายหลักถูกทำลายจนเกือบสิ้น แต่ในความเงียบสงบที่เริ่มปกคลุมท้องฟ้า ก็ยังคงมีความรู้สึกบางอย่างแฝงอยู่ ความรู้สึกว่าศัตรูยังไม่สิ้นฤทธิ์และอาจกำลังเตรียมการตอบโต้ที่รุนแรงกว่าเดิม ที่พื้นดินกองกำลังลาดตระเวนไทยเริ่มเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ที่เพิ่งถูกโจมตี พวกเขาพบซากอาคารที่พังราบลงกับพื้น ควันไฟยังคงลอยพวยพุ่งกลิ่นไม่ฉุนแรงอบอวลไปทั่วอากาศ เสียงไม้ล้มเสียงโครงเหล็กหักโค่นดังแว่วมาเป็นระยะ ทุกอย่างสะท้อนถึงความรุนแรงขององค์การโจมตีเมื่อครู่ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนหยุดชะงักคือซากอาวุธและกระสุนที่ถูกเก็บสะสมอยู่ในโกดัง ซึ่งยังคงปะทุไฟไม่หยุดราวกับพร้อมจะระเบิดซ้ำทุกเมื่อ ทหารหน่วยลาดตระเวนรายงานกลับไปยังศูนย์บัญชาการทันที สิ่งที่พวกเขาพบยืนยันได้ว่าฐานที่ถูกโจมตีคือหนึ่งในศูนย์ยุทธปัจจัยสำคัญ หากปล่อยให้ยังคงใช้งานได้ศัตรูจะสามารถส่งกำลังบำรุงกลับมาใหม่ภายในเวลาไม่นาน ดังนั้นภารกิจรอบ 3 จึงไม่ได้เป็นเพียงการโจมตีธรรมดา แต่เป็นการทำลายหัวใจหลักขององค์การเคลื่อนไหวทั้งหมด ในเวลาเดียวกันที่อีกด้านของพรมแดนข้อมูลข่าวกรองรายงานเข้ามาว่ามีกองกำลังเสริมของศัตรูกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา เสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกและปืนใหญ่เริ่มดังแว่วจากระยะไกล นี่คือสัญญาณเตือนว่าความขัดแย้งกำลังจะยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ภารกิจของฝูงบินไทยยังไม่สิ้นสุด แม้จะเสร็จสิ้นการโจมตีแต่สิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าคือการปะทะที่จะใหญ่และยืดเยื้อกว่าเดิม นักบิน F-16 ที่เพิ่งกลับฐานลงจอดแทบยังไม่ได้พักหายใจเสียงสัญญาณเตือนภารกิจใหม่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ศูนย์บัญชาการสั่งให้เตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นบินรอบถัดไปในเวลาอันสั้น ความเร่งด่วนในน้ำเสียงของเจ้าหน้าที่สะท้อนชัดว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะชะลอ ทุกนาทีมีค่าต่อความได้เปรียบในสนามรบ ภายในโรงเก็บเครื่องบินช่างเทคนิคเร่งตรวจสอบสภาพเครื่องอย่างรวดเร็ว เติมเชื้อเพลิงเปลี่ยนอาวุธใหม่และตรวจสอบระบบนำวิถีเสียงเครื่องยนต์เริ่มคำรามขึ้นอีกครั้งเมื่อฝูงบินเตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นบินรอบใหม่ แสงอาทิตย์ยามเย็นสะท้อนบนผิวเครื่องบินจนเกิดประกายวาบราวกับอินทรีเหล็กกำลังแผ่ปีก ที่เส้นทางบินเครื่องบินทยอยเคลื่อนตัวออกทีละลำ ล้อหมุนด้วยความเร็วสูงก่อนจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง ความรู้สึกตึงเครียดกลับมาอีกหน ความมืดของยามค่ำกำลังคืบคลานเข้ามา การโจมตีในเวลากลางคืนคือสิ่งที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงสุด แต่ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ศัตรูไม่ทันตั้งตัว และแล้วเสียงหวีดแหลมของเครื่องบินเจ็ตก็ดังก้องไปทั่วท้องฟ้าอีกครั้ง ฝูงบินไทยกำลังพุ่งตรงเข้าสู่สมรภูมิรอบใหม่ ไม่มีใครรู้ว่านี่จะเป็นภารกิจสุดท้ายหรือเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การต่อสู้ที่ยาวนานกว่านี้ แต่ทุกคนรู้ดีว่าช่วงเวลานี้คือบทพิสูจน์ความกล้าหาญและความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง